เฮ้ยสาระเว้ยมีอะไรเล่าฟังป่ะทุกครั้งที่กู live stream เลยคอมแม่งจะค้างตลอดเลยไม่รู้มันจะค้างเหี้ยอะไรนักหนา
โอ้ยอ่ะ
ไอ้ไหนสัตว์ค้างอยู่นั่นแหละคอมเหี้ย
ห้องตายค้างทุกวันทุกวันที่ไลฟ์เลย
หุ้ยค้างทุกวันทุกรอบทุกเกมทุกอย่างเลยทุกกระบวนการเลยมึงค้างอะไรนักหนา นั่นค้าง โอ้โหมันจะค้างอะไรค้างเป็นโปรโมชั่นเลยกูไม่ไหวแล้วหัวร้อนสัสๆเลยกูจะทำงานกูจะทำคลิปกูจะถ่ายทอดสดกูจะเล่นเกมกูจะนู่นนั่นนี่นี่นู่นนั่นก็ค้างจังเลยค้างอะไรนักหนาแม่งเอ้ยค้างทุกวันจริงๆเว้ยใครตามดู live stream ผมจะรู้ว่าแบบมันจะค้างแล้วผมก็ต้องมาเปิดใหม่ตลอดโอ้โหกว่าจะเปิดคอมได้มึงก็เปิดเป็น10 ปีเหี้ยเปิดจนกูลูกสองแล้วเนี่ย โอ้โหพี่จะอะไรกันนักหนาเนี่ยไม่ไหวเนี่ยอยากระบายมากขอสีหน่อยเด้วิชัย คอมเดี๋ยวมึงโดนมึงหยิบไม้มาต่อยกับกูเลยสัตว์กูจะต่อยกับคอมแล้วแม่งน่ารำคาญมากมึงจะอะไรกับกูนักเนี่ยค้างจังเลยค้างจนกูหัวร้อนอ่ะเกมเพชรวันซีวันแม่งก็หัวร้อนอยู่แล้ว หุ้ยเกมที่กูเล่นแม่งก็หัวร้อนอยู่แล้วคอมเสือกค้างอีกโอ้โหร้อนหนักขึ้นไปอีกร้อนโอ้โหจนหัวกูไฟลุกเลยที่ หัวกูล้านหมดแล้วเนี่ย อะไรเนี่ยเอาน้ำแข็งมาถูหัวกูหน่อยสิจัน อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์มึงก็ค้างแม่งค้างทุกวันวันปีใหม่วันสงกรานต์วันพ่อวันแม่ค้างหมดเลยมึงจะค้างอะไรนักหนาเนี่ยโอ้โหพี่กูก็อยากเป็นสตรีมเมอร์บ้างอะ get ป่ะกูอยากเป็นสตรีมเมอร์บ้างแต่ไลฟ์ทีไรแม่งค้างทุกทีเลยกราบคอมกูเลยแบบนี้มันไม่ไหวนะเว้ยเฮียกราบหัวกูเลยหัวกูร้อนแล้วเนี่ยกราบเลยกราบมึงกราบเลยหน้ามึงไหม้มือมึงไหม้ช่างมือมึงมึงก็เอาน้ำมาล้างก็ได้โอ้โหหัวกูนี่ลุกเป็นไฟเลยกูไม่ไหวแล้วสาดกูไม่ไหวแล้วสาดโหพี่ปีใหม่มันก็มีแต่เรื่องดีๆได้ donate ตั้งเยอะแต่โหได้ donate มาแม่งก็ซื้อคอมไม่ได้อีกโอ้ยคอมก็ไม่ได้แบบกากอะไรเลยแต่มึงค้างอยู่นั่นแหละค้างนักหนาปัญหามึงเป็นอะไรมึงติดไวรัสเข้าเว็บโป้บ่อยไงสัตว์เอ้ยโหพี่ เฮ้ยก่อนจากกันซื้อคอมให้กูด้วย ซับแนวกูด้วย